มาในช่วงสรรหามาเล่าแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ จะมาพูดถึงแนวคิดกับ Chill Day Chill Day นี้จะมีส่วนในการขับเคลื่อนการศึกษาได้ยังไงบ้าง แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยมาร่วมชิลกันได้ยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอธิการบดีแล้วครับ สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดี
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดร
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับความชิลนั่นก็คือ Chill Day มันเกิดขึ้นมาได้ไงครับกับแนวคิดตรงนี้ครับท่านอธิการครับ
สำหรับ Chill Day นี่เกิดมาจาก หลักคิดเฉยๆนะหลักคิดคือการบริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยจะมีสองอย่างที่บุคลากรเนี่ยให้ความสำคัญ
ครับ ครับ
นั่นก็คือมหาวิทยาลัยต้องมีความก้าวหน้า อีกอันหนึ่งก็คือ
ครับผม
บุคลากรจะต้องมีความมั่นคง
อืม
ฉะนั้นมหาวิทยาลัยมีความก้าวหน้าตอนนี้เราก็ก้าวหน้าไประดับหนึ่งเพราะว่ากระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยยกระดับเราจากมหาวิทยาลัยกลุ่มที่3 กลุ่มพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยให้มาอยู่ในกลุ่มที่2กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยมีความก้าวหน้านี้ก้าวหน้าไประดับหนึ่งอะนะฮะจากกลุ่ม3ไปกลุ่ม2แล้วเป็นกลุ่ม2ดีนะได้งบประมาณพิเศษอย่างปีนี้ใครอยู่กลุ่ม2ให้4ล้าน
อืม ครับ ครับ
ถ้าใครอยู่กลุ่ม3ไม่ได้สักบาท
อ
นะเพืราะฉะนั้นราชภัฏทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครได้มีเราได้
ม นี่
4ล้านฟรีๆเพราะว่า
ยกนิ้วเลยยกระดับขึ้นมาแล้ว
ราชภัฏมีเพียงแห่งเดียวนะฮะไปอยู่กลุ่ม2ทีนี้เอาละมหาวิทยาลัยมีความเจริญก้าวหน้าแล้วผมก็มานึกถึงบุคลากรว่าแล้วบุคลากรของเราล่ะมีความมั่นคงหรือยังก็ทบทวนดูแล้วก็มีความมั่นคงนะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มีการยุบไปเมื่อสมัยก่อนโน้นนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมกลับมารื้อฟื้นจะต้องมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อความมั่นคงในอนาคตหลังจากเกษียณแล้วจะได้มีเงินกองทุนสักก้อนหนึ่งไว้ใช้ในชีวิตยามชราตอนนี้เราก็มีแล้วสวัสดิการต่างๆสมัยก่อนโน้นจะมีงานบวชงานศพงานแต่งเนี่ย
อา ครับ อืม ครับ
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เราก็มีกองทุนจากเทศมหาชาติเราจัดเทศมหาชาติเอาเงินส่วนนี้มาเป็นสวัสดิการของบุคลากรแล้วก็เป็นทุนการศึกษาด้วย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นเรื่องสวัสดิการก็มีเรื่องความมั่นคงเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเขาจะอยู่เป็นอาจารย์เป็นเจ้าที่อย่างนี้ได้อีกนานไหมในขณะที่นักศึกษาลดลงมากๆนักศึกษาลดเขาก็กลัวว่าในอนาคตนักศึกษาลดมากกว่านี้เขาจะโดนปลดไหม
ครับ อืม ครับ
แต่ ของเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาอีกแล้วเพราะว่านักศึกษาเราเพิ่มตลอด
ครับ ครับผม
นะเพิ่มมาตั้งแต่
ที่มีอัตราที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับเขามีความสุขหรือว่าเขาเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามคือรองรับในสิ่งไหนให้เขาได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้เรามุ่งเน้นไปทางเทคโนโลยี
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมุ่งเน้นทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็น มันเป็นศาสตร์ทางอนาคต
ครับ
คือคนที่เข้ามาที่นี่เรากำลังจะมองว่าเรากำลังจะมาฝึกตนเองหาประสบการณ์เองเพื่ออนาคต
ครับผม
เพราะว่าในอนาคตไม่มีใครจะหลีกหนีเทคโนโลยี ไม่มีใครจะหลีกหนีนวัตกรรมได้
ครับ ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขามาเรียนที่นี่เนี่ยเขากำลังจะมาเรียนในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
แสดงว่าตลาดแรงงานรองรับแน่นอนเพราะว่าเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปเรื่อยๆ
แน่นอน ครับผมเขาพยากรณ์ว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีงานเก่าๆของเราเนี่ย 95 ล้านตำแหน่งหายไปจากโลกใบนี้
ครับ อือหือ
คือคนที่กำลังจะเรียนทั่วๆไปเนี่ยอีก 10 ปีข้างหน้าที่เราเรียนเนี่ยอาจจะไม่มีงานรองรับ
บางที AI มันเข้ามาทดแทน
ถูกต้อง
อา
เทคโนโลยีเหล่านี้นะฮะ
เขาบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ
ครับ
งานมันหายไป 95 ล้านตำแหน่งในโลกใบนี้ แต่มีงานเกิดขึ้นมา 98 ล้านตำแหน่ง
ครับ
แต่เป็นงานใหม่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาศึกษาในที่ที่เขามีงานใหม่รองรับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ไปศึกษาในที่ที่ งานเดิมเขารับ
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นพิบูลสงครามจึงเป็นที่มองของนักศึกษาจำนวนหนึ่งที่ว่า
ครับ
ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเน้นเทคโนโลยี เน้นนวัตกรรม
ครับ
เพราะเราอยู่กลุ่ม2 นะดังนั้นพอเด็กของเรามาเยอะขึ้นจาก
ครับ
2,800 เป็น 3,200 3,500 3,980 ปีนี้ 4,354 คน
โอ
อันนี้เฉพาะ
้ ครับผม
ภาคปกตินะ
ครับ
ภาคปกติ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วยรวมป.โทเอกด้วยก็
อืม ครับ
4,800 คน
แสดงว่ามหาวิทยาลัยของเราตอบโจทย์ในเรื่องของเทคโนโลยีในโลกอนาคตก้าวล้ำหลายๆคนตอนนี้ผู้ปกครองเองก็พยายามที่จะทำให้บุตรหลานหรือว่าลูกของตัวเองเนี่ยได้ไปเรียนในสถานที่ที่มันรองรับกับตลาด
ครับ ครับ
ครับ
แรงงานได้ด้วยแล้ววันนี้คือชิลมากๆผมว่าน่าจะมาในธีมที่แบบว่า
อา
Chill Day ด้วยใช่ไหมครับท่านอธิการครับพูดถึง
ครับผม ครับ ทีนี้
Chill Day นิด นึง
Chill Day นี่ก็เนี่ยพอจะเห็นได้ว่าเอ๊ะบุคลากรเราก็มี
ครับ
มหาลัยก้าวหน้าแล้ว บุคลากรก็มีความมั่นคงมีสวัสดิการ มีอะไรนักศึกษามากขนาดนี้ เรื่องความกังวลว่าจะถูกปลดออกไล่ออกอะไรต่างๆเนี่ยเลยอันนี้มันไม่มีแล้ว
ครับ อืม
พอมันไม่มีเขาก็มีความสุขแล้วนะเขาก็มีความสุขแล้ว
ครับ
แต่เราไม่นั่งนึกว่าเขาน่าจะมีความสุขมากกว่านี้อีกสักอย่างหนึ่งไหมคือเกี่ยวกับทางด้านความรู้สึกจิตใจอารมณ์สังคมอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
อืม ครับ
สักวันหนึ่งไม่ ทดลองดูเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อปีที่แล้วนี้ทดลองว่าทุกๆวันศุกร์สุดท้ายของเดือน
ครับผม ครับ
อา
เราลอง Chill Day กันดูปรากฏว่า
เออ
อ๋อ
ก็แต่ Chill Day ก็คือนักศึกษาอยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้มา
อ๋อนี่ออกมาเป็นภาพแบบนี้ถูกต้องไหมครับท่านอธิการคือแบบไปเวทเด็กๆสามารถใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้อ๋อ
ฮะ ใช่ นะแต่ต้องสุภาพนะต้อง
ดีมากดีมาก
อา
สุภาพ
ต้องสุภาพต้อง
ต้องอยู่ในขอบเขตด้วย
ก็คือ
สุภาพ
ใช่ไหมครับ
ครับบางคนบอกแล้วสุภาพเป็นยังไงก็นึกถึงตอนเราไปวัดใหญ่อะเราแต่งตัว
ครับ
อืม
อย่างไรที่ไปวัดใหญ่แล้ว ไม่สามารถเข้าไปได้อันนั้นแสดงว่าไม่สุภาพแล้ว
คือ ถ้าไปวัดใหญ่เนี่ยคือแบบใส่สั้นเนี่ยไม่ได้เลยเพราะ
ไม่ได้
เห็นไหม
ฉะนั้นคือเราจะไม่ใส่สั้นไปเรียน
ใส่กางเกง
ครับ
นะครับหลายๆคนก็คือเคารพตามกฎกติกาถูกต้องไหมครับท่านอธิการ
ใช่
เราก็มีบุคลากรด้วยนอกเหนือจากนักศึกษาเองแล้วเนี่ยบุคลากรก็ดูสดใสนี่เลยเนี่ยโบกมือบายบงบายบายใส่ชุดดูดีมากนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนไม่ต้องอยู่ในเครื่องแบบ
ครับ
ครับครับ
ถูกต้องไหมฮะแล้วเป็นไงบ้างทุกวันศุกร์ที่ผ่านมาคือโอเค
ก็ปีที่แล้วทุกๆวันศุกร์สุดท้ายของเดือนก็พอสิ้นปีปั๊บเราก็ประเมินดู
ครับ ครับ
ผลตอบรับทางบวกหมดเลย
อืม
ทั้งอาจารย์เจ้าหน้าที่บุคลากรก็ทางบวกทั้งนักศึกษาก็ทางบวกนะฮะก็เราก็เลยมานั่งคิดกันทีเอ๊ะถ้าอย่างนั้นปีนี้ปีการศึกษานี้
ครับ ครับ
เราเอาทุกวันศุกร์เลยดีไหม
อุ้ยจะดีมากนะ
เพราะฉะนั้นทุกวันศุกร์ ก็ที่ประชุม
ครับ
คณะกรรมการบริหารก็โอเคทุกวันศุกร์เนี่ย
ครับ ลงมติแล้ว
ลงมติแล้วเพราะฉะนั้นเด็ก
เป็นทุกวันศุกร์นะฮะ
ปีนี้สามารถทุกวันศุกร์แต่งตัวยังไงก็ได้
อุ้ยทำไมมันไม่เกิดในยุคผมบ้างกันเนี่ย
แต่คนชอบไปคิดในเรื่องการแต่งกายจริงๆอ่ะ
อืมนั่นสิ อ่ะ
ครับ
เป้าหมายหลักของผมไม่ใช่เรื่องการแต่งกาย
มันคืออะไรครับ
เรื่องการแต่งกายนี้เราเป็นแค่
สิ่งพลอยได้เนาะเข้ามาอย่างนี้เนาะ
เป็นการ เป็น เปิดประเด็นให้เขารู้ว่า
ครับ
Chill Day เนี่ยนอกมันมีเรื่องการแต่งกายสบายๆแต่สิ่งที่ผมอยากได้มากกว่าการแต่งกายคือ
ครับ
วันที่เป็นวัน Chill Day เราจะไม่พูดทางลบกัน
อ่า
ทุกคนเราจะไม่พูดทางลบ
ครับ
คือ อะไรที่พูดทางลบทาง negative เราจะไม่ทำกันเลย
ไม่เอาเราจะพูดแต่เรื่องบวกๆ
จะพูดทางดีชื่นชมยินดีอะไรกันเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนจะมีความสุขคือไม่ต้องไปกังวลว่าจะมีคนมาติฉินนินทาเราไม่มีคนว่าร้ายยังไง
ครับผม ครับ
คือเราจะไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้ก็เราปลูกฝังไปนะแล้วก็นักศึกษาก็เช่นเดียวกันทุกคนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
นอกจากการแต่งกายสบายๆแล้ววันนี้จะเป็นวันที่เราจะไม่พูดทางลบกัน
ครับอันนี้คือดีมากๆนะฮะหลังจากที่เราจะมีการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำให้ทุกคนเองเนี่ยได้ทราบถึงเป้าหมายในการที่เราจะทำให้ทุกวันศุกร์เนี่ยเป็นวัน
อันนี้เป้าหมายหลักของเรา
Chill Day ด้วยเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้ไปแล้วใช่ไหมครับท่านอธิการครับ
ใช่ครับนักศึกษาก็จะทราบ
อืม
แล้วผลพลอยได้จากปีที่แล้วที่เราลองทำดูนั้นน่ะ เขาเด็กเขาบางกลุ่มเขาบอกว่าโอ้ดีจังเลยวันศุกร์เนี่ยนะเขามาทำงานแต่งตัวมาเรียนเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้
ครับ
พอเรียนเสร็จปั๊บเขาก็กลับบ้านได้เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านได้เลยสมัยก่อนโน้นจะต้องกลับไปเปลี่ยนที่หอเปลี่ยน
ครับ อืม
ครับ
กระโปรงเป็นกางเกงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ไปซื้อข้าวซื้อของกันอันนี้
อา
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
คือไปเลยกลับบ้าน
เรียนเสร็จปั๊บพร้อมกลับบ้านได้ทันที
ครับ
อืม
นะบางคนก็บอกว่าไหนๆจะ
ผม
Chill Day แล้วสบายๆแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงมานะขอทำกิจกรรมร่วมๆมันได้ไหมในกลุ่มในอะไรต่างๆ
อือฮึ ครับ
อา
เนี่ยอาจารย์เราก็ยังมีอีกนะบอกว่าชวนนักศึกษาเนี่ยไปเรียนนอกสถานที่ในเมื่อวันนี้เราไม่ต้อง
ครับ
ใส่สูทผูกไทอ่ะ
อืม
ครับ
วันนี้ทุกคนแต่งตัวสบายๆใส่กางเกงยีนมาไปนั่งพื้นก็ได้ใช่ไหมเขาก็จะไปเรียนกันนอกสถานที่เรียนอะไรเงี้ยก็เป็นแล้วแต่อารมณ์เขา
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ มีที่ผมคาดไม่ถึงมีอยู่อันหนึ่งก็คือเขาบางแห่งเนี่ยบางคณะบางหน่วยงานเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเขาจัดทำ
อืม
Big Cleaning Day
อ๋อในวันนั้น
อืม
ในวันเนี้ย
ด้วยโอ้ยอันนี้ดีมาก
ก็เอาเป็นโอกาสในการ
แต่งกายสะดวกแล้วไง
อืม
ฮะ
นะ
Big Cleaning Day ทำอะไรก็ได้ บางคนเนี่ยออกไปทำนอกมหาลัยอีก
ครับ
ครับ
อืม
ชวนเด็กชวนนักศึกษาไป
ครับ
เพราะว่าแต่งตัวยังไงก็ได้นะ
ครับ
คือไปทำจิตอาสาได้ด้วยเอางี้ดีกว่านะฮะหลายๆคนเนี่ยสวมเสื้อเป็นชุดไปรเวทอยู่แล้วมันก็คล่องตัว
รองเท้า <laughs> ใช่ใช่
อืม
ในการที่ไปทำความสะอาดกันเราพบเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับหรือว่าปัญหาอะไรบ้างไหมกับการที่เราทดลองมาแล้วทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน
เท่าที่ประเมินของปีที่แล้วมายังไม่พบผลทางลบเลยนะ
ครับ ครับอืม
มีแต่ทางบวกอะ
ครับ
เราคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ก็ยังไม่เห็นมีอะไรกระทบเลยว่า
อือฮึ
แต่ที่เรากังวลก็คือเกรงว่าประชาชนจะไม่เข้าใจว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเด็กราชภัฏเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้มันไปเรียนมันดูไม่เคารพกติกาไม่อะไรเลยหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็ต้องประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
วันนั้นประชุมหัวหน้าส่วนราชการผมก็แจ้งในที่ประชุมหัวหน้าส่วนกาแฟเช้าว่า
ครับ
ถ้าเห็นวันศุกร์เด็กของผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย อันนี้เป็นปกติของเรานะ
ครับ
เพราะว่าเป็นวัน Chill Day
อื
ครับ
ม
เราอยากให้เด็กมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เด็กของเราเนี่ยไม่สุภาพหรอก
ครับ
นะเป็นวัน Chill Day ของเรา
ครับ ท่านอธิการครับอย่างนี้แนวคิดเราห่วงไหม สำหรับใครที่อยากจะแบบว่าเอาแนวคิดเราไปปรับใช้บ้างกับสถานประกอบการหรือว่าที่ทำงานหรือว่าสถานศึกษาอยากให้มีวัน Chill Day แบบเราบ้างเนี่ย
โอ้ผมว่าเรื่องนี้น่าทำมากเลย
ครับ
เพราะว่าไอ้เรื่องการแต่งกายนี่มันเป็นผลพลอยได้เล็ก ๆ ประเด็นเล็ก
อืม
ๆ แต่เราเอามาจับเป็นประเด็นหลัก
ครับ
แต่จริง ๆ เป้าหมายหลักของเรามันไม่ใช่เรื่องการแต่งกาย
ครับ
เป้าหมายหลักคือวันนี้จะเป็นวันที่เราจะไม่พูดทางลบกัน
ครับผม
เราอยากให้ทุกคนมาทั้งที เราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
ให้บุคลากรเจ้าหน้าที่นักศึกษาของเราเนี่ยมีความสุขอย่างน้อยอาทิตย์ละวันก็ยังดี
อืม ครับ
เนาะสุขรู้สึกว่าเวลาเขาถามบอกว่ามอแห่งความสุขเป็นยังไง
อืม
เลยได้ตอบได้นะ
ครับ
ไม่งั้นไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบ
ใช่แล้วเห็นว่าพูดถึงในเรื่องของความสุขเชื่อมโยงไปเลยละกันว่าปีนี้เรื่องของการรับพระราชทานปริญญาบัตรตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับทุกคนด้วยเพราะว่ามันจังกับช่วงวันหยุดยังไงบ้างครับท่านอธิการครับ
อย่างเงี้ย อ๋อเรื่องนี้นะฮะปกติรับปริญญาเนี่ยอย่างปีนี้รับวันที่ 18เราจะต้องมาซ้อมตั้งแต่วันที่14 ซ้อม3วันนะฮะ14
ครับ ครับ
15 16แล้ววันที่17เดินทางไปเชียงใหม่วันที่ 18รับ
ครับ อืม
เราทำอย่างนี้มาโดยตลอด
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เราไม่อยากให้บัณฑิตเราต้องลางานมาก
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้ไม่ลาเลยยิ่งดีเพราะฉะนั้นปีนี้
ครับผม
เราแทนที่จะซ้อมปีที่แล้วนี่เราลดเหลือ2วันนะฮะ
ครับ
แต่ปีนี้เราจะลดเหลือวันครึ่งครับ
อืม
วันครึ่งฮะ วันซ้อมวันที่12ตอนบ่ายนะวันศุกร์ดึกๆคุณเลิกงานกลับมา
ครับ
กลับมาถึงบ้านหรือเช้าวันเสาร์นั่งรถมาจากกรุงเทพจากที่ไหนก็ตามอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมารายงานตัวตอนบ่ายแล้วก็ซ้อมได้เลยแล้วซ้อมเสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
12 กับ 13 14 วันหยุดชดเชยอยู่ที่บ้าน
ครับ
วันที่ 15 16 17 กลับไปทำงานวันที่
อืม
18 ไปเจอเชียงใหม่เลย
โอ้ยอันนี้ดีมากอ่ะ
ไปรับที่เชียงใหม่ได้เลยรับตอนบ่ายด้วยนะยิ่งสะดวกสบายมากเลยเพราะฉะนั้นเราพยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ทั้งบุคลากรทั้งนักศึกษารวมทั้งบัณฑิตศิษย์เก่าที่จบไปแล้วถ้าเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเขาได้เรายินดีทำทั้งหมดเลย
ครับ ครับผม ครับ โอ้โห อันนี้ดีมากๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสุดท้ายดีกว่าให้ท่านอธิการเนี่ยได้ฝากไปถึงทุกคนเลย ที่ทำให้ยังไงเราอยู่ในความชิลแต่ว่าอยู่ในกรอบและข้อปฏิบัติ แล้วก็อยากจะบอกกับนักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองยังไงเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับวัน Chill Day ที่เราทำมาทุกวันนี้นะผู้ปกครองก็ขอให้เข้าใจนิดหนึ่งว่ามันเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยไม่ใช่เด็กท่านดื้อนะเราให้แต่งตัวธรรมดาได้เพื่ออยากให้เขามีความสุขเขาสามารถทำกิจกรรมที่เขาอยากทำได้กับเพื่อนกับฝูงกับครูบาอาจารย์ในวันทำงานของเราเนี่ยวันศุกร์สุดท้ายซึ่งวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันหยุดเนี่ย
ครับ
เราอยากให้เขามีความสุขทั้งทางการแต่งกายทั้งทางด้านจิตใจวันนั้นเราจะไม่พูดทางลบกันก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านเห็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในวันศุกร์และแต่งตัวไม่ใช่ชุดนักศึกษาก็อย่าไปแปลกใจนะครับวันนี้เป็นวัน Chill Day ของเราครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับท่านอธิการครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็พูดถึงโครงการดีๆแนวคิดดีๆกันด้วยนะครับทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เพราะว่าความสุขในการทำงานความสุขในการมาเรียนเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าหลายๆองค์กรเนี่ยได้เปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยได้มีความสุขมีความสนุกแล้วก็มีความชิลแบบนี้แหละนะ
ดีครับ